นี่นะครับ ก็มุดกินในป่าแบบนี้เลย แม่อ้อย โอ้โห บูบู นี่ครับ บรรยากาศยามเย็นกับป่าไมยราบยักษ์นะครับ สวยๆ นะครับ นี่พี่บุ ไม่มีหญ้าครับคุณแม่ บ้านเราตามป่าตามข้างทางนะครับ จะไม่ค่อยมีครับ ดูจากพื้น เอ้า ผู้ใด เอาบักอ้วน คือมาฮ้องอยู่นี่ พี่อ้วน โอ้โห ดูเท้าเลอะหมดเลย นี่ครับ มาเลี้ยงช้างกับเราด้วย นี่ ผู้จัดการตัวน้อย นี่ ไม่กลัวช้างนะครับคุณแม่ <laughs> วิ่งตามก้นเลย นี่ช้างกินหญ้า บักพี่อ้วนก็ไม่กลัวนะครับ นี่ พี่อ้วนถาม กินอะไรพี่บุ <laughs> แล้วผมจะเดินไปตรงไหน ห้องห่วงแล้ววันนี้ <laughs> บ่มีหม่องไป เฮ้ย บ่มีหม่องไป บักพี่อ้วน <laughs> พี่อ้วน แม่ตาลอยู่นู่นนะครับ เอ้า ไปบ่ได้อีหลี <laughs> ขึ้นไปบ่ได้ แล้วตัวสิขึ้นมาจั่งใดนี่ อุ้ย <laughs> บ่อุ้มเด้อ <laughs> บ่อุ้มเด้อ แม่ตาล มาตามลูกไปเนาะ แม่ตาล ไอ้เต้าผู้ เฮ้ย โตเป็นหนุ่มแล้วนะครับ <laughs> หนุ่มน้อย ไป นี่แหละ ข้างหน้านี่แหละ โอ้ ไปแทงดินมาแต่ไสเนี่ย นะครับ ความซนของไอ้เจ้าผู้ เขามีแต่ดินพอกหางหมูนะครับ ดินพอกงา <laughs> โอเค กินแบบนี้เนาะ ติดหัวด้วย แม่อ้อยก็เดินเล็มกินข้างหลังนะครับ ส่วนแม่ควานก็เลี้ยงวัวอยู่นู่นนะครับ อยู่ทางด้านหลัง ตรงเสาไฟฟ้านู่นนะครับ แม่ควานเลี้ยงวัว บรรยากาศบ้านเราเนาะ วันนี้ก็เป็นวัน เรียกว่านะครับ วันที่เท่าไหร่เนาะเนี่ย